อุ๊ย ซีเรียสนะคะ ก็คือคนน่ะมองภาพเหมือนความเข้าใจผิดเกิดขึ้นแล้วเนาะ แล้วก็ ณ ถึงปัจจุบันเนี่ย ก็ยังไม่ได้มีใครออกมาแก้ข่าวให้ หรือว่ามาบอกว่า เออ ไม่ใช่เราเนาะ แต่ว่าก็ต้องขอบคุณเพจเพจหนึ่งนะคะ ที่ได้มายืนยันแล้วว่า โอเค ไม่ใช่ ไม่ใช่ม่านนะ เป็นท่านอื่น อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่ากว่าที่เรื่องเนี้ยจะกระจ่าง วันเนี้ยก็ผ่านมาน่าจะสัก สาม เดือน สี่ เดือนได้แล้ว ก็อาจจะยังมีคนเข้าใจผิดอยู่ เยอะอยู่นะคะ แต่ว่าก็ถ้าถามจริงๆก็ ก็ชินแล้วเนาะ โดนบ่อยอะค่ะ โดนบ่อยมาก
แล้วมันกระทบกับธุรกิจที่เราทำอะไรไหมคะ
ถ้าเรื่องกระเป๋ากระทบมากค่ะ เพราะถือว่าก่อนหน้านี้ก็เราก็ทำกระเป๋าเนาะ คนก็รับทราบ แต่ว่าอย่างที่ได้แจ้งไปตั้งแต่รอบที่แล้วนะคะ ก็คือเราไม่ได้มีการขายกระเป๋าโดยตรงอยู่แล้วเนาะ เราจะรับซื้ออย่างเดียว จะไม่ได้ขายนะคะ ถ้าการขายเนี่ยจะขายตรงไปที่ทางร้านค้า กระทบเหมือนกัน เพราะว่าคนถามเยอะ แต่ว่าส่วนใหญ่อะค่ะ คนที่รู้จักเราก็จะมาถามเรา เราก็จะได้แก้แค่ในคนที่รู้จักเรา แต่ว่าถ้าเป็นคนอื่นที่ไม่ได้รู้จักเรา เราก็อาจจะไม่ได้แก้ เขาก็อาจจะเชื่อข่าวแรก เหมือนปกติอะค่ะ คนไทยอย่างเงี้ยอ่านหนังสือคือเฮ้ยเชื่อข่าวแรกเลย พาดหัวยังไงก็เชื่อแบบนั้น แต่ว่าไอ้ข่าวที่แก้เนี่ยอาจจะไม่ได้มีคนมา มาติดตามดูว่าโอเค เออไม่ใช่นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าล่าสุดมีเพจเพจนึงออกมาแล้วก็พูดชัดเจนว่าไม่ใช่เรานะ เป็นไฮโซอีกท่านหนึ่งที่ไม่ใช่เราค่ะ
จริงๆพอเราโดนเป็นเหมือนว่าโดนจับผิดว่าเป็นเราแล้วเราไปตามหามาจริงๆแล้วคนคนนั้นเขาเป็นใครที่โกง
เอาจริงๆเลยไหม ไม่ตามเลย
อ่าอ่า
เพราะว่าต้องบอกว่าอย่างนี้ค่ะ หนึ่ง ความสัมพันธ์กับทางน้องจ๊ะอาสยามเองเนี่ย ส่วนตัวเราไม่ได้รู้จักกันเนาะ มัน มันข้ามเรื่องนี้ไปได้เลยอะค่ะ คือเขาบอกว่าเป็นคนสนิทด้วยอะไรเงี้ย แล้วก็รู้สึกว่าเรื่องเนี้ยเราไม่ได้เจอเรื่องแบบนี้ครั้งแรกในเรื่องดราม่าแบบนี้ เจอหลายๆหลายๆครั้งมาก จน จนรู้สึกว่า เออ อะไรก็หวยก็ต้องมาออกที่เราเนาะ คือถ้าพูดถึงคำว่าแบบไฮโซหรืออะไรอย่างเงี้ย ถ้ามีเรื่องอะไรมาจะต้องเป็นเราคนแรก อันนี้ก็แอบไม่เข้าใจเหมือนกัน นิดนึงค่ะ
แต่เรารู้ใช่ไหมว่าคนที่โกงจ๊ะอาสยามคือใคร
ทราบค่ะ ทราบ ทราบ ทราบ